สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึงการขนส่งสินค้าไปหาลูกค้านะครับ ว่าเราควรทำไมเราจะต้องเอ่อ ทำที่ support อะไรยังไงขนาดนี้นะครับ เพราะว่าอะไร ประตูเนี่ยถ้าเราขนไปโดยโดย โดยไม่ได้ support ดีๆ หรือขนย้ายดีๆเนี่ยเขาจะผิดรูปได้เขาสามารถบิดได้เบี้ยวได้นะเพราะว่าเวลาเราขนไปเนี่ยมันสามารถผิดรูปได้นะประตูเนี่ยเพราะฉะนั้นการขนส่งประตูเนี่ยสำคัญมากนะว่า ทำยังไงให้กว่าจะไปถึงบ้านลูกค้าให้อยู่ในสภาพเดิมให้สภาพที่เราประกอบในโรงงานทำสีในโรงงานไปให้ได้ ให้เป็นงานเก็บหน้างานน้อยที่สุดนะครับ เพราะว่า มันสำคัญมากๆการขนส่งนะฮะอย่างเช่นหจก เจเอสอัลลอยเนี่ยเราก็จะใช้ มีที่ support มีอะไรให้เรียบร้อย เพราะว่าเราไม่ต้องการให้ประตูผิดรูปใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ เสียหายใดๆทั้งสิ้น ยังไงการขนส่งก็สำคัญนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ